อีพะเนียง หุย เฮีย ทุกๆคนครับ
อาถรรพ์นกแสกหมู่บ้านร้าง เรื่องหลอนมีอยู่ว่าณหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในดงนกแสกที่ในยามค่ำคืนมักจะส่งเสียงร้องโหยหวนจนน่าหวาดระแวง เคยมีคนเห็นนกแสกผี และมีผู้คนที่เคยเข้าไปพิสูจน์และต่างต้องออกมาบอกกันว่าที่นี่ผีดุ
ซูลูกุยไคจู โอ้โห หลังคาเปิดโล่ง ผู้ผีปีศาจสัตว์ประหลาดอลาสก้าได้โปรด ข้ามาแล้ว มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ เฮ้ย ทุกๆคนครับ ไอ้เล็กล่ะแป๊บหนึ่งครับทุกท่าน โอ้โห ไอเทมเวล4เหมือนเอามันเป็นต้นอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคน เหมือนตั้งใจที่จะเอามาทำเป็นอาวุธนะครับผม ไม่ใช่แค่เอามาตีไล่งูแล้ว หูย เป็น berserk เลยครับทุกคนวันนี้กูเป็น berserk ถ้าโดนไอ้เหี้ยนี่หมั่งหน้าเข้าไปนะครับ โอ้โหย น้ำแข็งมาก เหมือนหางของสเต็กโกโซรัสเลยอะ เฮ้ย พี่ชาย อุ้ยเหี้ยแม่งกาหวดหน้าเลยอะ เอานี่ไปด้วยโอ้แล้วจะเอามือไหนถือวะเนี่ย เสียงอะไรมาจากข้างบนวะ ไอเทม2 อันเลยครับทุกคน หุย ไม่ ใครอะ
เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกแสกแล้ว
ได้ยินเสียงนกแสกแล้วครับเอาแล้วพญานกแสกได้โปรดลงมาสิงกูหน่อย
ถูกตั้งไว้น่าจะประมาณสัก ไม่เกิน10 วัน
ทุกคนครับ เจอกับขี้นกแสกแล้วครับผม เฮียหูย เอาเว้ย
เจอกับแมดมัด
สิงได้ชนะไปเลยนะ ผู้ผีปีศาจร้ายทั้งหลายมาถึงที่แล้วไม่ลงมาต้อนรับหน่อยเหรอชงกาแฟให้ผมสักแก้วนะผีนกแสกอยู่ไหนบอกทางด้วย เฮ้ย อะไรคืดวะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เราเจอกับ ผ้าห่มรูปหัวใจครับทุกคน โอ้โห interior โคตรเก่งเลยครับทุกท่าน ออกแบบดีไซน์อ่างล้างหน้าได้แบบว่าโอ้โห ครับใครที่ชอบการออกแบบแนวนี้นะครับผมตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับเอาไปลองใช้ดูครับทุกคนโคตรเท่เลยว่า คิดได้ไงวะลูกพี่อ่างล้างหน้าว่าเอียงตั้งอย่างนี้ไม่แปลกครับทุกคนไอ้เหี้ยนี่แปลกกว่าอีก เอาข้าวมาแดกในห้องขี้ บรรยากาศมันได้หรือว่ายังไง พี่ชายไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยดิ อาการมันเป็นยังไงพี่ มันอร่อยเหรอหรือว่ามันยังไง
โอ้ยเหี้ย ใครแม่งเอามาไว้ตรงนี้วะเนี่ย ก็อุตส่าห์พยายามยกมานะ โปร่งครับ โอ้ยยังมีกระเบื้องเต็มเลยครับทุกคน เราเจอกับองค์พระพิฆเนศครับไม่แน่ใจว่าใครเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผม
วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จุดธูปหนึ่งดอกเรียกผีนะครับทุกท่านผี วิญญาณ สัมภเวสี หักคอกูหน่อยโอ้โหไปเหี้ยเป็น Doctor Strange เลย ว้า
เฮ้ย แป๊บหนึ่ง เราเจอกับปีกนกแสกแล้วครับทุกท่าน เอาวะ ไม่ได้เจอทั้งตัวเจอแค่ปีกก็ยังดี
มีคนอยู่หรือเปล่าครับ อุ้ย หูทุกคนดูนี่ครับใยแมงมุมครับผม ขวางอยู่ที่บริเวณทางเข้าหน้าบ้านเลยครับแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนเดินมานานมากแล้วนะครับผมผ่านเส้นนี้ เพราะเส้นอื่นเข้าไม่ได้เลยป่าปิดหมดเลยครับตรงนี้เข้าได้อีกทางนึงนะครับผมแต่ รกชิบหายเลย ผมได้กลิ่นคล้ายๆกับ กลิ่นเหล้าขาวครับทุกคน กลิ่นเหมือนเหล้าขาวครับทุกท่าน ตรงนี้เดี๋ยวขอมองสองมุมก่อนนะครับผม มุมแรกนะครับอาจจะ มีใครมาแดกเหล้าไว้ตรงนี้แล้วทำวางขวดไว้นะครับผมอันนี้คือมุมที่หนึ่งนะ สองไม่แน่บริเวณในตามพื้นหรือป่าที่มันรกๆนะครับผมหรือตรงหน้าบ้านอาจจะมีใครเอาเหล้าขาวมาเปิดนะครับผมแล้วเอาธูปมาปักเพื่อที่จะไหว้อะไรบางสิ่งนะครับผมที่ไร้ซึ่งตัวตนแต่คนเขาบอกว่าเป็นผีนะครับบริเวณรอบๆบ้านหรือไม่ก็บริเวณหน้าบ้าน3ก็คือมีคนเมานอนอยู่ครับทุกคน1 2หรือ3ครับตรงนี้คุณคือผู้ตัดสินครับผม แต่กลิ่นเหล้าขาวอย่างแรงเลย ปูน มีปูนครับทุกท่าน ปูนแข็งแล้วอุ้ย อะไรวะเนี่ย ไวเปอร์เบลเลอร์เฮอร์ครับทุกคน ไวเปอร์มาด้วย เอาเว้ยเฮ้ย กินเหล้าโคตรได้เลยผู้ผีปีศาจสัตว์ประหลาดทั้งหลาย อีลอย ไอ้หลำ ไอ้จ้อยไอ้แหวง ถลอกซัก ไอ้เล็กแล่ อีพะเนียง หุย เฮีย ทุกคนครับ ไอ้สัตว์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่ชาย พี่ชาย มีคนอยู่หรือเปล่าครับ หูเหม็นมากเลยอะ เหม็นเหมือนมีตัวอะไรตายครับ สวัสดีครับผมมีค่ายังชีพมาให้นะครับกูขวางทางลงเลยเอาดินะขวางทางลงเลยครับหุย หุยซากไทแรนโนซอรัสเล็กทุกคน ถึงว่าเหม็นอะไรครับขวางเลย พี่ อุ้ยเฮียซากนกเต็มเลยครับ เอาเฮียไม่มีคนครับทุกคน พี่ชายลงมาก่อน ทางบ้านให้อภัยแล้วนะพี่ สวัสดีครับ ไม่เล่นซ่อนหานะพี่ผมมีค่ายังชีพมาให้ 5,000 บาทนะครับ ไม่มีเสียงกระโดดไม่มีเสียงเดิน จะว่าปลามาจากหลังนู้นก็ impossible นะครับผม ขอเคลียร์ชัดๆครับ ต้องกระจ่าง ไม่มีหมวกเม็ดไม่มีแอบนะครับผม ถังน้ำมันสน ไอ้ที่ตกเมื่อกี้ก็ถัง เฮ้ย ไอสัตว์เสียงมาจากบ้านหลังนู้นเฉยเลยว่ะ ทุกๆคนครับ เดี๋ยว จำภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมสงสัยอะไรบางอย่างครับ ตอนนี้ผมเจอจุดสงสัยอะไรบางอย่างแล้วครับทุกท่านแป๊บหนึ่งนะ ไอสัตว์เอ้ย ถ้าโดนหัวกูนะมึง พี่ชาย ไอ้เหี้ยหลังนู้นอะไรวะ เอาเหี้ยต้องปีนลำบากเลยอุ้ยนกแสกเสียงนกแสกครับ มาแล้วครับผม 30,000 ของกูแป๊บหนึ่ง ผมมีค่ายังชีพมาให้นะครับ 6,000 บาทนะครับพี่ชาย ไม่แกล้งกันนะครับผมมาดีนะ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนที่มนุษยชาติเรียกว่าผีไอสัตว์ไปไกลส้นตีนนะ โอ้ ทุกๆคนครับ ตรงนี้ ในครั้งอดีตนะครับผม อาจจะมีใครมานั่งตรงนี้ นะครับ แล้วอาจจะจ้องมองดูวิว ฝั่งตรงข้ามที่เราอยู่เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับผม อันนี้คือฝั่งตรงข้ามที่เราไปมาแล้ว นะครับ ก็เป็นได้ เท่าที่ดูนะครับมาไม่น่าจะมีคนนั่งมานานแล้ว พี่ชาย ไอสัตว์จะบอกอยู่ข้างบนนะ ผมมีทางออกให้2จุดนะครับผม2ทางเลือกถ้าจะเป็นคนที่ปามาจากฝั่งตรงข้ามหรือทิศทางใดทิศทางหนึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเหมือนมันมาในลักษณะทิศทางในแนวดิ่งไม่ใช่การเฟี้ยงทฤษฎีการถูกเฟี้ยงตัดทิ้งไป2น่าจะเป็นที่เพราะว่าเราเห็นถังหนึ่งที่มันวางอยู่ตรงขอบนะครับเพราะฉะนั้นถังนี้เดิมทีมันอาจจะวางอยู่แถวนั้นอาจจะวางอยู่บนถังนั้นหรือวางใกล้เคียงกันหรืออะไรบางอย่างนะครับผมและด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นแอนิมอลหรืออะไรก็ตามนะครับโดนจิตโดนใจนะครับผมมาโดนหรือทำให้มันขยับแล้วตกลงมาอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากนะครับส่วน3นั่นก็คือใครที่เชื่อในเรื่องของผีสางนะครับผมอาถรรพ์หรือโฟโต้ไกด์หรืออะไรต่อมีอะไรคุณอาจจะเชื่อในทิศทางนั้นก็ได้ว่าพลังงานอะไรบางอย่างเจ้าที่เจ้าทางที่เฝ้าสิงสถิตอยู่บริเวณแถวแถวต้นไม้เก่าหรือที่ดินแถวแถวนี้หรือวิญญาณอะไรต่างๆอาจจะมาสัมผัสทำให้เกิดปฏิกิริยา spark อโนดาตขึ้นและถังแม่งก็ตกลงมาตุ้ม นะครับหรือ4ตรงนี้คุณคือผู้ตัดสินนะครับแต่ผมว่า ไม่1 2ก็3นะครับผมน่าจะมีคำตอบแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับส่วนที่เหลือคุณจะเชื่อไปในทิศทางไหนคุณคือผู้ตัดสินนะครับทุกคน